สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนองค์ประกอบของวัตถุครับ ก็คือการสร้างถนนให้เป็นคลองหรือว่าเป็นแม่น้ำนะครับเคยแนะนำไปแล้วนะในการสร้างหรือว่าการทำน้ำหรือเงานะครับตอนนี้ว่ามันก็จะเป็นคนละอย่างกันนะครับ มันคนละแบบกันนะครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมใช้ Photoshop CS6 นะครับในการแนะนำครับ ให้เปิดภาพมานะครับ เสร็จแล้วก็คลิกขวานะครับ Duplicate Layer นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ อันนี้ต่อไปนะให้เรา Ctrl แล้วก็ตัว T นะครับ Ctrl T นะครับ ต่อไปนะครับให้เราคลิกขวานะครับ เลือก Flip Vertical นะครับ จะเห็นว่ารูปมันกลับหัวนะครับคราวนี้ให้เรามาที่ Opacity นะครับ ให้เรานะให้เห็นภาพอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้ตัว Move Tool นี้นะครับ เลื่อนลง ให้ภาพมันลงมาติดกันพอดีครับเนี่ยประมาณนี้ติดกันพอดีนะครับครับจากนั้นนะครับให้เรา Enter หรือว่าติ๊กที่ถูกก็ได้นะครับ คราวนี้ให้เรามาที่ตัวนี้เลย opacity นี่นะครับ มาที่0เลยนะครับเสร็จแล้วก็มาที่ตัว polygonal นี่นะครับ polygonal text lasso tool นี่นะครับ ตัดเลยนะครับ ตัดเลย ให้เหลือขอบไว้นะครับ ให้เหลือขอบของคันดินเนี่ยจะได้เป็นตลิ่งได้นะครับ ส่วนที่เห็นขอบไม่ชัดนี่เราก็ตัดไปตามขอบนี่เลยนะครับ ดูว่าให้เหลือเงาของขอบไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ลากไปเลยนะครับ ครับพอได้เส้นประนะครับ ก็ให้เรา delete นะครับ delete delete นะครับ เสร็จแล้วก็ Ctrl D นะครับ เพื่อเอาเส้นประออกนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปให้เรามาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลือก dark hard light นะครับ hard light นะครับ เสร็จแล้วเอาตรง opacity เนี่ยไปที่100เลยนะครับ ไปที่100เลยนะครับ ก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำคลื่นหรือว่าระลอกของคลื่นนะครับ มาก็เพิ่ม layer ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ปรับเป็นดำขาวนะครับนะเสร็จแล้วนะครับให้มาที่ตัวฟิลเตอร์นะครับ render แล้วก็ตัวโคลนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับมาที่ตัวฟิลเตอร์อีกทีนะครับ distort นะครับ แล้วก็เลือก twist นี่นะครับ ผมก็ทำไว้ที่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเครื่องมือก่อนครับ เสร็จแล้วนะครับมาที่ตัวฟิลเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่ตัว distort แล้วก็มาที่ตัว zigzag ก็ตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ จะมากน้อยก็ตามใจนะ ตัวนี้เป็นpolygon นะครับ เสร็จแล้วก็โอเค ก็จะได้ตัวนี้แหละ คราวนี้ opacity ลงมานะครับ ให้เห็นจางๆนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวเครื่องมือ move tool เนี้ย ดันลงมานะครับ ให้ จะเอาประมาณ ระลอกตรงกลางนี้เอาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ หรือว่าจะไว้ตรงนี้ก็นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ปรับไปเป็น 100 เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ มาคลิกที่ตัวนี้ฮะตัวนี้ Ultimate ไว้นะครับ Ultimate ไว้ แล้วก็คลิก เสร็จก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตัวนี้ เลือก Overlay นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ ตัวนี้เราสามารถที่จะ ยังสามารถที่จะเลื่อนได้อยู่นะ เลื่อนได้อยู่ นะครับ จะเอาไงไว้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้มาที่ตัวนี้ฮะตัวนี้ background copy นี่นะครับ ใส่ mask นะครับ มาที่ตัว brush นะครับ brush tool นะครับ ประมาณสัก 36 นะครับ ก็เกลี่ยเลยเกลี่ยเลย ค่อยๆเกลี่ยนะ 36 นี่ก็ เกลี่ยได้แบบ ทำตลิ่งให้เนียนนะครับ เอาประมาณว่าเอาเส้นพวกนี้ออกไปนะครับ ที่เห็นเป็นเส้นๆนะครับ ฝนตกหนักแล้วตอนนี้ นะครับ ครับก็ดูว่ามันจะมีขอบตลิ่งอยู่นะครับ มันจะ เขาเรียก มันจะ ทำให้ภาพมันแบบกลืนกันได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ครับก็ ตัวนี้เราก็ยังสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับเอามุมที่เราต้องการได้นะครับว่าเราจะเอามุมไหนนะครับ ครับ ครับก็เป็นการแนะนำวิธีการ สร้างหรือว่าการเปลี่ยนองค์ประกอบของภาพนะครับ ให้เป็นจากถนนให้เป็นลำคลองหรือว่าจะจากคลองให้เป็นถนนก็ได้นะแล้วแต่เรานะวิธีการสร้างคลื่นนี่ก็เหมือนกับคราวที่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าขั้นตอนมันอาจจะ เปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำวิธีการเปลี่ยนวัตถุของภาพนะครับ หรือว่าการเปลี่ยนสภาพของภาพนะครับ จากถนนเป็น ลำคลองนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ